เอาละครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงนะฮะหลายๆคนชอบให้ไปดูภาพให้เราเล่าให้ฟังนะครับก็คือ
ค่ะ อ๋อ เหรอคะอ๋อค่ะ
ทัวร์ครั้งที่สองของเรานะครับวันที่
ค่ะ
สิบเอ็ด สิบสอง สิงหาคม
ใช่ค่ะ
นะที่บอกอาจารย์บอกว่าต้องพาคุณพ่อคุณแม่ไป
ค่ะอยากมันเป็นบุญอย่างหนึ่งคือเราบางครั้งเราวันพ่อวันแม่เนี่ยหลายคนอาจจะพาพ่อแม่ไปเที่ยวอยู่แล้วนะคะก็อยากจะให้มาร่วมบุญกันเพราะว่าการที่เราพาคุณพ่อคุณแม่ไปทำบุญหรือว่าไปท่องเที่ยวนะคะไปทำทานไปทำทานด้วยแล้วก็ไปถือศีลด้วยไปเจริญภาวนาด้วยก็เท่ากับว่าเราได้ตอบแทนพระคุณพ่อพระคุณแม่และในวันนั้นพิเศษด้วยคุณชาติก็คือวันที่สิบสองสิงหาที่ดิฉันได้เรียนให้ทุกท่านทราบว่า
อืม อืม อือฮึ อืม ครับ ครับ อ่าฮะ ครับ
เราจะมีพิธีกรรมขอขมากรรมกัน
โอ้อันนี้น่าสนใจอาจารย์
นะคะดิฉันจะเป็นผู้กล่าวนำแล้วจะมีพวงมาลัยมีน้ำมาล้างเท้าพ่อแม่
อ่าครับ
รับรองค่ะในวันนั้นต้อง อิ่มเอิบใจน้ำตาท่วมจอแน่นอนค่ะทุกท่าน
เขาเรียกว่าสิบสอง
ค่ะ
สิงหานี่คือเป็นวันดีด้วยเป็นวันแม่แห่งชาติด้วย
ใช่ค่ะเป็นวันแม่ด้วยใช่ค่ะ
นะครับอย่างที่บอกนี่ก็คือวัดแรกที่เราไปนะอาจารย์เนาะ
ใช่ค่ะก็เป็นวัดถ้ำเสือนะคะวัดนี้ก็คือเราจะไปชมแม่ชีลอยน้ำแต่ดิฉันเชื่อนะหลายคนอาจจะแบบว่าเออเคยไปแล้ววัดนี้ไปวัดถ้ำเสือมาแล้วไปเอ่อโทษทีนะคะวัดถ้ำมังกรทองนะไม่ใช่วัดถ้ำเสือ
นะครับ อืมครับ อืม อืมอืมครับ ครับ
ไปดูมาแล้วแต่แต่ความพิเศษที่ไม่ได้ฉันไม่ได้แบบอยากจะให้มาดูแม่ชีอย่างเดียวนะคะก็คือความพิเศษของที่นี่ก็คือหลายคนอาจจะมองว่าก็แค่แม่ชีลอยน้ำไม่ใช่นะคะเราจะพาขึ้นไปด้านบนของถ้ำค่ะ
อืมอืม อืมอืม ครับ อืมอืม
ก็คือไปชมถ้ำที่อาจจะมองว่าเป็นถ้ำธรรมดาหลายคนอาจจะมองก็คือถ้ำแค่แค่ลอด
ครับ อือฮึ อ่าฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นมังกรค่ะเราจะเข้าสู่ปากมังกรแล้วก็รอดไปใต้ท้องมังกรนะคะ
ครับ อือฮึ
แล้วก็โผล่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยเราให้รู้ว่าหินที่เราลอดเนี่ยจริงๆเราอาจจะมองว่าเป็นหินธรรมดาแต่ถ้า
อือฮึ อืม
ผู้ที่เขาปฏิบัติธรรมหรือว่าผู้ที่มีญาณอย่างรู้จะรู้ได้ว่าหินตรงนี้เขาเรียกว่าหินสอนขันค่ะคุณชาติเขาเรียกว่าหินสอนขันหมายถึงว่าให้รู้ว่ามังกรเนี่ยมีจริงๆสัตว์เหล่านี้ในตำนานเนี่ยมีจริงๆนะคะเขาสอนให้เรารู้ว่าหินเหล่านี้เนี่ยมันก็คือมันเป็นเหมือนเขาให้รู้ให้เรียนรู้ค่ะว่าหินเนี่ยเป็นสัตว์เป็นรูปร่างอย่างนี้อย่างนี้ในถ้ำเนี่ยมีหินเป็นรูปเต่าด้วย
ครับ อ่า อ๋อครับ ครับครับ อือฮึ อืมใช่ใช่อาจารย์ผมจำได้
บางคนบอกนี่มันเหมือนเต่ามาก
ผมไปนั่งรูปตั้งนานอ่ะ
มันมันตัวใหญ่มีตัวเล็กตัวใหญ่นะคะทำไมหินนะเหมือนเต่าอย่างนี้
อือฮึ อืม
เกิดโดยธรรมชาติหลายคนอาจจะมองก็โดยความบังเอิญหรือเปล่าบางคนก็ขัดแย้งตามหลักวิทยาศาสตร์ใช่ค่ะอาจจะพิสูจน์ไม่ได้แต่ก็คือให้รู้ว่าหินเหล่านี้ก็มันเป็นเต่าจริงๆค่ะแต่ว่ามันเป็นหินนะคะเต่าหินดังนั้นเนี่ยก็คืออะไรสิ่งที่เราไม่เชื่อว่าในโลกนี้มีจริงอาจจะมีจริงก็ได้ในถ้ำนี้มันเป็นจุดเชื่อมต่อค่ะทุกท่านที่ฉันอยากให้มาเพราะว่าเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับสวรรค์
อืมอืม ครับครับ อือฮึ อืม ครับครับ อืม
จริงๆแล้วสวรรค์บางคนอาจจะเข้าใจว่าอยู่บนฟ้า
อา ครับอาจารย์อันนี้
คุณชาติเข้าใจอย่างนี้ไหมคะ
ใช่อาจารย์ถูกต้องครับอา
ว่าต้องแบบดวงดาวเนี่ยก็คือฟ้านั่นแหละเราต้องขึ้นไปบนเมฆหมอกสวรรค์นะใช่จริงๆแล้วสวรรค์เนี่ยห่างกับเราเนี่ยไม่กี่ศอกหรอก
พูดถูกเลย อา ถึงจะได้ขึ้นสวรรค์อา เอาล่ะสิขนลุกสิ
เนี่ยอยู่บนหัวเราเนี่ยไม่กี่ศอก
เอาล่ะสิ
มันเป็นมิติอีกมิติหนึ่งเขาเรียกว่าม่านทิพย์มันบังอยู่เรามองไม่เห็นด้วยตาเนื้อหรือตาเปล่าเท่านั้นเอง
เอาล่ะ โอ้ขนลุกสิครับ อะฮะ
แต่ถ้าหากเรานั่งสมาธิเจริญวิปัสสนากรรมฐานเราจะรู้ได้ว่าสวรรค์กับนรกเนี่ยมันอยู่บนดิน
อืม อือฮึ อืม
นรกเนี่ยมีจริงๆค่ะมันไปอยู่มันอยู่บนดินนั่นแหละมันอยู่ต่างจังหวัดต่างๆจังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัดต่างๆเนี่ยมันจะเป็นม่าน
เขาจะมีมิติของเขาใช่ไหมอาจารย์?
มันเป็นมิติค่ะเมืองลับแลอะไรมีจริงๆ
มิน่าเกจิแต่ละคนไปอา
หลายคนอาจจะมองว่า
ๆ
เอ้ยเราบ้าหรือเปล่าพูดอะไรเกินความจริงจริงๆเรื่องเหล่านี้มันพิสูจน์ไม่ได้แต่ว่าถ้าหากคุณเจริญวิปัสสนาคุณจะเติบโตปัญญาว่าสิ่งที่คุณคิดว่าในโลกนี้ไม่มีมันมีค่ะดังนั้นเนี่ยฉันไม่ได้ให้ทุกท่านไปจมปักกับเรื่องเหล่านี้นะคะแต่ที่จะพามาสถานที่แห่งนี้เนี่ยให้รู้ว่าสวรรค์มีจริงและมันเป็นจุดเชื่อมต่อเราอาจจะได้ขอพรอะไรจะได้ประสบความสำเร็จ
ๆอาๆ อืมๆ ครับ อือฮึ ครับ
ได้แล้วก็ให้รอดเพื่อรับสิ่งดีๆเพื่อเขาเรียกว่าเสนียดจันไรหรือโรคภัยไข้เจ็บหรือกรรมใดๆเนี่ยจะได้คลี่คลายเพราะเราไม่ได้สอนให้ทุกคนมาลอดถ้ำเราพาทุกท่านมาถวายสังฆทานในถ้ำกัน
อืม ครับ อาครับผม
มันเป็นบุญอย่างหนึ่งบุญตรงนี้แหละค่ะที่จะอุทิศส่วนกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรได้อุทิศให้กับคนที่ล่วงลับไปได้เขาจะได้รับเป็นแสงเป็นละอองบุญหรือว่าเป็นเสบียงอาหารนะคะตรงนี้นะคะ
ครับ อืม ครับ ครับ นี่เขาเรียกว่าทุก ๆ คนก็รอดหมดเลยนะอาจารย์เนาะ
ใช่ค่ะเด็กตัวเล็กยังรอดเลย
อา เขาเรียกว่า
แล้วก็นี่หลายคนก็อาจจะเคยไปมานะ
อืม
ศพพระศพหลวงปู่จ้อยนะคะที่ไม่เน่าไม่เปื่อยเนี่ยคือเราให้พิจารณาสังขารนะคุณชาติเหมือนกับว่า
ครับๆ อืม ครับ
เราก็ต้องเป็นอย่างนี้เหมือนกันใช่
ๆวันหนึ่งวันใดวันหนึ่งก็ต้องเป็นอย่างงี้ใช่ไหมอาจารย์?
ใช่ค่ะอย่าไปยึดมั่นกับขนหนังฟันเล็บหรือร่างกายมันไม่ใช่ของเรานะคะ
อืม ครับ
พอเรามุ่งทรงสู่อีกวัดหนึ่งก็คือวัดเมตตาธรรมโพธิญาณวัดนี้แหละค่ะที่คุณชาติติดใจผักบุ้งไฟแดง
โพธิญาณครับอาจารย์ อะฮะ ถูก ๆ นะครับ
ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือ
อลังการ
วัดละวัดนี้เนี่ยดิฉันอยากจะให้มาเนื่องจากว่าดิฉันจะให้เข้าใจว่าไม่ว่าคุณจะเป็นคนไทยหรือคนไทยเชื้อสายจีนหรือเป็นคนจีนเนี่ยทุกวัฒนธรรมนะคะหรือทุกชนชาติเนี่ยก็ยังมีพระพุทธศาสนาอยู่ทุกหนทุกแห่ง
ครับ อืม
ก็เลยอยากจะพามาฉีกแนวมาวัดจีนบ้างนะคะแล้วก็พามาทานอาหารเจหนึ่งมื้อ
ครับๆ ดีครับอาจารย์ทานแล้วรู้สึ
นะเพราะ
รู้สึกดีอะ
ใช่ค่ะเพราะทริปทัวร์ทุกวันที่วันที่สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยเราจะพาทุกท่านมารับประทานอาหารเจกันนะคะเป็นอาหารสุขภาพด้วยใช่ค่ะ
อืมนะครับเขาเรียกว่าอลังการนะ พื้นที่ใหญ่นะ ต่างจังหวัดเนี่ยเขาทำอะไรได้เยอะนะอาจารย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนี่ก็
นะครับ การจัดสร้างต่าง
ทำอาหารอาหารเจนะคะอร่อยมากแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอาหารของคาวของหวานนี่กับข้าวเขาเยอะมากนะคะจัดเต็มจริงๆแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บนะคะไม่หลายคนบอกว่าตั้งแต่ในชีวิตมาเกิดมาเนี่ยกินอาหารเจมาเยอะแล้วแต่ไม่เคยทานอาหารเจที่ไหนอร่อยเท่าที่นี่เลย
ๆ อืม อา ที่นี่อร่อย ที่นี่ต้องยอมรับว่าอร่อยจริงๆ
อร่อยมากค่ะอร่อยมากแล้วเขาก็ทำสะอาดโต๊ะที่นั่งก็อย่างนั่งสบายนะคะก็บริการตัวเองแบบบุฟเฟ่นะคะพอกินเสร็จแล้ว
นะครับก็ อืม ใหญ่นะอาจารย์นะ พื้นที่ใหญ่เป็นโรง
ใช่ค่ะ
โรงทานที่ใหญ่มาก
ใช่ค่ะก็ จะมีขนมหวานแบบเป็นขนมโบราณไม่ว่าจะเป็นเฉาก๊วยเป็นอะไรโบราณผักบุ้งก็ผัดร้อนๆคือ
ครับผม อืม
เรากินอาหารเจเนี่ยมันเป็นบุญอย่างหนึ่งคุณชาติเพราะว่า
อืม
บุญจากการที่เราไม่ทานเนื้อสัตว์หนึ่งมื้อเป็นการทำทานอย่างหนึ่งทำให้ร่างกายเราสะอาดเหมือนกับเหมือนกับว่าเราล้างพิษนะคะล้างสารในร่างกายด้วย
ครับ นะครับผม แต่ว่าถ้าวันนั้นคือตรงนี้เราน่าจะได้มามาทำอะไรเยอะนะเพราะวันนั้นคนเยอะเนาะ
ค่ะ อย่าเดี๋ยววันนั้นเนี่ยเดี๋ยววันที่ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยก็จะพาเข้ามาไหว้ด้านในนะคะนี่ก็คือเป็นเป็นโบสถ์แบบจีนนะมา
ครับ ครับ
มามาสักการะพระอรหันต์ทั้งแปดทิศเอ่อทั้งแปดองค์แล้วก็มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในในนี้นะคะ
ครับ
ดิฉันจะนำทุกท่านสวดมนต์
อืม
และอาจจะมีถวายสังฆทานที่แห่งนี้ด้วย
ครับครับ
รับรองเลยว่าทุกท่านอาจจะได้ฟังคำอวยพรแบบทั้งไทยและก็จีนแบบสองแบบเลยนะคะ
อืม ครับแต่มันได้บรรยากาศนะอาจารย์เข้ามาตรงนี้ก็คือเหมือนว่าเรามาอยู่ที่เมืองจีนอะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะก็คืออยากจะให้มาที่นี่เนื่องจากว่าจะมีนะคะเขาเรียกว่าเอ่อเป็นพระเจ้าแม่กวนอิมที่แกะสลักด้วยไม้ค่ะทั้งแปดสิบสี่องค์แล้วก็จะมีเทพเจ้าที่เป็นเทพเจ้าประจำราศีเกิดทั้งหมดหกสิบราศีหลายคนอาจจะมองว่าราศีมีสิบสองราศีหรือเปล่านะคะไม่ว่าจะเป็น
นะครับผม อืม ครับ
ปีมะโรงหรือปีละการเขาเรียกว่าสิบสองราศีแต่นี่เป็นราศีประจำปีเกิดตามลักษณะของธาตุทั้งทั้งห้าก็คือดิน
อ่า อืม น้ำ
น้ำลมไฟไม้ทองแต่เป็นของจีนน่ะนะคะก็คืออันนี้เขาจะบูชาเทพประจำราศีเขาจะเขียนไว้เลยว่าคนเกิดวันนี้วันที่เท่านี้พศนี้ควรจะบูชาเทพประจำราศีองค์ที่เท่าไหร่นะนี่องค์ที่เท่าไหร่เท่าไหร่อันนี้ก็คือให้รู้เฉยๆนะอันนี้เป็นการที่นำทูเขาเรียกว่าเอาเทียนนะคะมาบูชาแล้วก็เอาวันเดือนปีเกิดของเราเขียนลงไปเป็นแบบจีนนะนะคะอันนี้เจ้าแม่กวนอิมที่บอกค่ะคุณชาติก็คือแปดสิบสี่ปางหายากนะคะ
อืม อืมอืม ครับ อือฮึ อืม ครับ อ่าฮะ ครับครับ สวยอะอาจารย์ผมชอบอ่ะนั่งมอง
ค่ะไม่ต้องไปไกลถึงฮ่องกงนะคะมาที่นี่ที่เดียวคุณได้ไหว้ถึงแปดสิบสี่ปางเลย
ปรางใหญ่มากปรางนี้
และนี่ก็เป็นเจ้าแม่กวนอิมปางพันมือพันกรค่ะจะบอกได้เลยว่าหายากแล้วนี่เป็นไม้ทั้งแท่งนะคะเป็นไม้ทั้งต้นเลยค่ะที่แกะสลักออกมานี่สวยงามมาก
อือฮึ อืม ครับ ก็มีการโชว์นะ เขาก็ทำโชว์ให้
ใช่ค่ะ ก็คือให้ดู
มันได้ story มันได้มีความสุขอ่ะอืม
ให้ดูว่า นี่ก็คือเนี่ยความฝีมือนะคะฝีมือเนี่ยแบบ
อ่าฝีมือดีมาก
แกะสลักไม้ทำไมวัดนี้ถึงได้เลือกที่จะแกะสลักไม้ทำเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพเจ้าองค์ต่างๆเนื่องจากว่าเจ้าอาวาสนะคะของวัดนี้เนี่ยท่านก็อยากจะสร้างตามลักษณะของธาตุไม่ว่าจะเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไม้ธาตุทองตามลักษณะของธาตุแบบจีนนะคะซึ่งเราอาจจะเคยได้ยินแค่ว่าสี่ธาตุก็คือดินน้ำลมไฟแต่นี้เป็นลักษณะธาตุแบบจีนนะคะจะมี
ครับ อือฮึ อืม น้ำ อืม ครับ มีสี่ธาตุ ครับ อืม
มีไม้และทองก็คือสร้างโบสถ์ไม้ขึ้นมาทุกอย่างจะเป็นไม้ไม่ว่าจะเป็นเสาภาพแกะสลักหรือว่าผาผนังเป็นไม้หมดเลยค่ะนี่ก็กำลังก่อสร้างอยู่อยากจะให้ไปชมเพราะว่าสวยงามนะคะอันนี้ชมเนี่ยให้ชมว่ามันเป็นธรรมะด้วยว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นกว่าเขาจะแกะสลักได้แต่ละต้นนะคุณชาติใช้ความพยายามมาก
ครับ อืม อืม ใช้ระยะเวลานานมาก
ใช่ค่ะนี่คือแกะสลักนะคะนี่ก็เดี๋ยวพอเสร็จแล้วคาดว่าน่าจะสวยงามมากเลยทีเดียว
คือเขาเรียกว่าเสาบางต้นนี่สามคนโอบนะอาจารย์นะแต่เขาเอามาอย่างถูกต้องนะอาจารย์เนาะ
ใช่ค่ะโอ้ต้นใหญ่จริงๆถูกต้องค่ะถูกต้องมาจากพม่านะคะไม้เหล่านี้
นะครับ อ่า หลังจากนั้นทานเสร็จแล้วอ่า
นะคะพอพอเราทานอาหารเจแล้วก็ทำบุญเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยดิฉันก็ไม่วายที่จะพาทุกท่านไปทำบุญอีก
ครับ อืม
อยากจะให้อิ่มบุญทุกที่ที่ไปค่ะเพราะว่า เราก็ได้นำหลายคนนะนำสังฆทานมาคนละถังสองถังเป็นภาพที่น่ารักนะคะนี่คือดิฉันนำจบเงินปัจจัยเนี่ยได้มานะคะคนไปนิดเดียวแต่ได้เงินเป็นหลักหมื่นเลยนะคะก็น่าที่จะอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนี่ก็เราก็จบนะคะพานนี้ก็ใส่ปัจจัยปัจจัยนี้หลวงพ่อก็เอาไปสร้างวิหารทานไปสร้างวัตถุทานไป
ครับ อา ครับ ครับ อืม ครับ
ทนุบำรุงพุทธศาสนาเราก็ได้บุญไปด้วยนะคะนี่ท่านก็อาจจะมองว่าเอ๊ะท่านทำอะไรนี่ก็คือการกรวดน้ำแบบพิธีแบบล้านนาแบบโบราณ
อาครับผม ไม่เคยเห็นนะอาจารย์เพิ่งเคยเห็นนะครั้งแรกในชีวิตผมเนี่ย
นะคะก็ ก็เคยเห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะนี่ก็คือท่านก็กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรเปรตอสุรกายพวกเราก็นำท่านก็นำพวกเรากรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลด้วยนะคะ
<chuckles> ครับผม อืม นะครับ ก็ฟังธรรมะ
ใช่ค่ะฟังธรรมะซึ่งเป็นแก่นไม้ภายในเป็นทรัพย์ภายในที่ท่านจะมอบให้พวกเราอะนะคะก็คือท่านก็บรรยายธรรมให้เข้าใจง่าย
ครับผม อือฮึ พระที่มีบารมีบางทีนี่ดูแล้วเรามองแล้วเรารู้สึกสบายตานะอาจารย์นะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ เนี่ยครับ นี่ก็คือ
คือคืออยากให้มาที่วัดนี้เนื่องจากว่านะคะสถานที่วัดนี้สวยงามมากแล้วก็มีไม่ว่าจะเป็นเทพเจ้าต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาทิเจ้าแม่กวนอิมนะคะองค์ใหญ่มากนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆวัดนี้ก็ได้จัดวางอย่างสวยงามอยากให้มาชมนะคะมาสักการะบูชา
อืม ครับอันนี้ครับ อะฮะบรรยากาศล้านนาต้องบอกอย่างงี้นะคุณผู้ชมนะ
ใช่ค่ะ
ก็คือไปแล้วคือพูดง่ายๆว่าไปวัดนะฮะ ได้จีนได้ล้านนาครบอะ
ค่ะ อันนี้มา มาทำทานเลี้ยงอาหารปลาด้วยมีบ่อน้ำที่จริงแต่ก่อนวัดนี้ไม่มีบ่อน้ำท่านนิมิตฝันนะคะที่ท่านเล่าประวัติของวัดว่า
อา ครับอาจารย์ อา ครับๆอืม
นิมิตฝันว่าให้มาขุดบ่อน้ำที่ใต้ต้นไม้นี้เป็นบ่อใหญ่มากนะคะแล้วก็นำความร่มเย็นนี่สวยงามถ่ายรูปสวยมากเลยค่ะคนแบบไปถ่ายรูปกัน
ๆ ครับ บรรยากาศเหมือนสวนนงนุชอะอาสวย
ใช่ค่ะนี่ถ้ามันมันปฏิบัติธรรมที่นี่ก็คงดีนะคะแบบอากาศดีมากค่ะ
นะผมว่าเวิร์กนะอาจารย์ เนี่ยถ้าบรรยากาศล้านนาก็ต้องมีสิงห์นะอาจารย์นะ การจัดวางต่างๆ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นเรื่องไม้เลยสวยงาม
ค่ะก็คือให้ดูสสถาปัตยกรรมนะคะแบบล้านนาว่าเขาจำลองมาแบบนี้อาจจะจริงๆแล้วก็มีสวยกว่านี้นะคะแต่อยากให้รู้ว่าคือเรามาที่นี่ที่เดียวเราได้ทั้งจีนแล้วก็ไทยแล้วก็ทั้งศิลปะแบบล้านนาศิลปะแบบภูฐานก็ให้พาไปชมเหมือนกันนะคะ
อืม ครับ อืม ครับ
นี่ก็คือเราก็ร่วมถ่ายรูปด้วยกันนะคะก็แฟนรายการต่างๆนะคะแล้วก็พาทุกท่านปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิด้วยนะคะนี่ก็สวยงามมากเลยค่ะ
อืม เป็นแฟนรายการครับเยอะ ครับ อ่า นี่ อันนี้วันที่สองอาจารย์วัดถ้ำเสือ <chuckles>
ค่ะก็ก็จะพาทุกท่านไปวัดถ้ำเสือนะคะ
ครับวันที่สอง
หลายคนอาจจะมองว่าเราเคยไปแล้ววัดถ้ำเสือแต่
อา
ไปกับอาจารย์เจนญาณทิพย์รับรองว่าไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะแล้วก็ทุกที่ทุกจุดดิฉันก็จะบรรยายแล้วก็เป็นมัคคุเทศก์นำเที่ยวตลอดทุกจุดนั้นนะคะ
อาครับ อือฮึ พูดตลอดนะครับ สองวันน่ะอาจารย์ <chuckles>
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเนี่ยดิฉันก็จะพาท่าน
ครับ ดีครับอาจารย์นี่ผมชอบ
ทำบุญถวายสังฆทานเพราะว่ามันเป็นทานอย่างหนึ่งซึ่งได้มากกว่าการใส่บาตรทั่วไปนะคะแล้วก็พาทุกท่านนำสู่ขึ้นไปบนด้านบนนั้นนะคะของวัดถ้ำเสือไม่ว่าหลายคนอาจจะเดินบันไดนะคะรู้สึกไม่มีแรงนะคะพิธีกรเดิน
ถวายสังฆทาน อืม ครับ อะฮะ ไม่มีแรงหมดครับ ผมแป้เลยครับอาจารย์
ไม่ ค่ะ
หมดแรง
หลายคนอาจจะแบบมองว่าอู้ต้องขึ้นบันไดเหรอมีรถรางบริการด้วยค่ะ
มีรถรางครับผม
นะคะก็ขึ้นได้ตามสะดวกและแต่อัธยาศัยของแต่ละท่านนะคะขึ้นได้เลยดิฉันก็นะคะก็สะดวกดีค่ะรถรางดีกว่านะคะ
อือฮึ อา มัน
ก็ขึ้นรถราง ค่ะ
นี่ฮะก็
พอมารถรางเสร็จเราก็จะพามาชมพระพุทธชินราชองค์ใหญ่มากของจังหวัดกาญจนบุรีเลยค่ะ
ครับ สวยนะอาจารย์ผมชอบอ่ะ
ค่ะ
ชอบไปนั่งมองแล้วสวยงามมากอ่ะ
แต่ทุกที่ดิฉันก็จะไม่เอาเวลาที่แบบเสียเวลาอันอันมีค่าเนี่ยเวลามันมีน้อยนิดดิฉันก็เอาเก็บทุกรายละเอียดก็นำทุกคนเข้าไปในโบสถ์
อืม นั่งสมาธิ
ไปสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิ
ดีอาจารย์นี่ชอบ
นะคะคือเราอาจจะมองว่าเราไปวัดเนี่ยเราก็แค่ไปถ่ายรูปไปปิดทองไปแค่กราบขอพรดิฉันจะไม่ให้ทำอย่างนั้นทั้งหมดอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยสวดมนต์แล้วก็แบ่งบุญให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดนั้นเมื่อเราแบ่งบุญให้เหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดนั้นแล้วเนี่ย
รับลมเย็นๆอืม ครับ อืม อืม
เวลาเราขอพรอะไรเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จ
ชัดเจน
นะคะดิฉันก็จะนำทุกท่านเนี่ยเป็นผู้ให้ก่อนแล้วเมื่อเมื่อเราให้แล้วเราจะได้เป็นผู้รับ
อืม ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่าไหร่ท่านจะได้อนุโมทนาบุญกับเราพวกเราด้วยนะคะนี่ทุกท่านก็สวดกันอย่างคล่องแคล่วเลยนะคะน่าภาคภูมิใจมากนะคะ
อืม นะชอบนะ หลายคนชอบอ่ะนั่งสมาธิอะชอบ
ค่ะ ค่ะสวดมนต์กันแล้วแล้วทุกท่านก็มีนั่งสมาธิด้วยนะคะและไม่ใช่แค่นั้นนะคะดิฉันก็ไปรีสอร์ทก็มีการเดินจงกรมกัน
อืม อืม ครับ เขาเรียกว่ามี
มีการ นั่งสมาธิกันนะคะปฏิบัติธรรมแล้วก็มีการสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็นร่วมกันค่ะ
มีโยคะ นี่ฮะที่รีสอร์ท
นะไปสี่ไปที่รีสอร์ทนะคะ
ถือว่าโอเคนะอาจารย์รีสอร์ทสวยนะ
ใช่ค่ะริมแม่น้ำแควเลยนะบรรยากาศดีมากค่ะสวยมากและสนามหญ้าที่เห็นนะคะก็เป็นจุดที่พวกเราเนี่ยมาทำโยคะกันด้วย
บรรยากาศดี อืมครับผม อืมครับ
นะคะโยคะคือตื่นมาเช้าๆมาอยู่ริมแม่น้ำนะคะแม่
รับโอโซนเนาะ
ริมแม่น้ำแควน้อยนะคะแล้วก็
อ่าฮะ
รับโอโซนอากาศเนี่ยแม่น้ำสวยมากเลยค่ะ
จุดนี้เลยนะฮะอาจารย์
ใช่ค่ะทุกท่านก็มา
โยคะสวย
ยืดเส้นยืดสายนะคะบำบำบัดโรคโดย
อืม
โยคะภาษาธรรมจันทะก็คือเชิญอาจารย์มาสอนนะคะเพื่อให้พวกเราเนี่ยเอาเอาท่าตรงนี้ไปปรับใช้ที่บ้านเพราะว่าโยคะก็เป็นหนึ่งในการทำสมาธิเหมือนกัน
ครับ อืม
นะคะดิฉันก่อนเนี่ยตื่นเช้ามา
ในเช้าสวดมนต์
เช้าๆทุกท่านก็ตื่นมานะสวดมนต์กันร่วมกันค่ะก็มีหนังสือสวดมนต์นะคะ
น้องๆเด็กๆก็ชอบนะอาจารย์นานๆเขาได้ทำดีเราเห็นแล้วมีความสุขอ่ะอ่า
ใช่ค่ะเด็กๆตัวเล็กๆก็สวดกันนะคะ สวดมนต์เช้าๆนำสวดนะคะ
ครับ อันนั้นข้างหลังนั่นเลขาอาจารย์ฮะพี่สาวอาจารย์
ค่ะค่ะ
<laughs> พี่ลง
ค่ะสวดมนต์ร่วมกันก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยไม่ไม่ให้ทิ้งเวลาอันมีค่านะคะในสองวันจัดเต็มค่ะไม่ว่าจะเป็นทานศีลนี่เดินจงกรมเห็นอย่างนี้เดินทั้งหมดหกฐาน
นะครับ อืม ครับ ชอบนะอาจารย์ผมว่า
ค่ะหกฐานนะคะไม่ได้เดินแค่ ซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอ
อ่าอ่าครับ
คือดิฉันเนี่ยสอนเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันเป็นการสอนแบบรวบรัดแล้วก็เป็นแบบเร่งรัดในสูตรเร่งรัดเลยคือสอนแบบรวดเร็วนะคะแต่คือคือจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องเดินฐานที่หนึ่งก่อนแล้วไปฐานที่สองค่อยๆไปค่อยๆเป็นแต่ดิฉันอยากจะให้สอนเพื่อเราจะได้กลับไปทำที่บ้านได้
อืม อือหือ อือหือ อืม
นะคะ
นะฮะ
ทุกท่านก็ทำกันอย่างคล่องแคล่วนะคะหลายคนชอบและติดใจมากหลายคนบอกว่า
อ่า ชอบชอบชอบ
เดี๋ยวจะมาอีกนะคะในครั้งหน้าจะจัดมาอีกนี่ก็
อ่าฮะ เสร็จปุ๊บก็ยืดเส้นเอ่อยืดเส้นยืดสายก่อนทานข้าวอ่า
อ่าไปใช่ค่ะไป ไปโยคะกันนะคะโยคะกันก็ยืดเส้นยืดสายนิดนึงนะสะบัด
อือฮึ ปกติอาจารย์เล่นบ่อยไหมโยคะมีเวลาไหม
ไม่ไม่ได้เล่นเลยค่ะไม่ได้เล่นเลยค่ะ
ช่วงนี้ไม่มีเวลาใช่ไหม ช่วงนี้อาจารย์เดี๋ยวอยากเดี๋ยวเบรก
ก็ส่วนส่วนใหญ่เวลาถ้าทำงานเสร็จเราก็จะมานั่งสมาธิแต่ถ้าออกกำลังกาย
อืม
ไม่มีเวลา
อาจารย์ทานข้าวเสร็จอาจารย์ก็ต้องมีการแผ่เมตตานะผมสังเกตอาจารย์ตั้งแต่ทำรายการกันมาเนี่ยเกือบปีแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทานเสร็จปั๊บเอาละอาจารย์จะมีเวลาส่วนตัวของอาจารย์ประมาณนั้นสิบยี่สิบนาที
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะโอ
ทุก้เวลามีค่าค่ะ
ย อืม
เดี๋ยวพอตื่นเช้ามาเราใส่บาตรนั่งสมาธิสวดมนต์เวลาเรานั่งรอใครก็ไม่นั่งรอเฉยๆเอาเซาเบามาฟังนี่คนนึกว่าฟังเพลงจริงๆแล้วเราฟังธรรมะเราจะใช้เวลาทุกอย่างให้มีค่าเพราะว่า
อ่ะฮะ อืม เมื่อเช้านี่เห็นอยู่
จิตคนเรามันไวเหมือนลิงค่ะมันไววอกแวกวอกแวกคิดนั่นคิดนี่อยู่ตลอดนะคะ
อืม อือฮึเนี่ยบรรยากาศดีอาจารย์ชอบอ่ะ
นี่ก็ ใช่ค่ะ
กำลังด
หลายคนบอกว่าโอ้ดีเลยสูดอากาศนะคะโอโซนตอนเช้ามันเป็นวิ่ตามินนี่มีแดดลำไรเป็นวิตามินดีด้วยนะคะแล้วก็นะอันนี้ก็โอ้ท่าสวยนะคะ
ี ใช โอ้โหเท้า ตายแล้ว <laughs> หมดเลย
<laughs>
ชอบอ่ะมันอากาศดีอ่ะเรามีความรู้สึกแบบ
ค่ะ หลายคนบอกโอ้รู้สึกดีจังเลยแบบได้มายืดเส้นยืดสายนะคะคืออยากให้แบบ ให้ทุกท่านเนี่ยคือได้ทั้งครบเลยค่ะคือเรามาทริปบุญนี้เนี่ยอยากจะให้พาคุณพ่อคุณแม่นะคะย้ำนะคะอยากให้พามามากเลย
อ่าฮะ โหถ้าครั้งนี้มาแล้วทางคุณพ่อแม่ทำกิจกรรมอย่างนี้ผมว่าน่ารักนะอาจารย์
รับรองเลยค่ะเป็นครอบครัวที่หรรษามากอบน่าน่าเป็นภาพที่คงจะประทับใจมากนะคะแบบมาทั้งครอบครัวเลยยิ่งดีนะคะ
อ่า ครับ อ่าต่อไป
นี่ก็เราก็จะพาไปช้อปปิ้งค่ะนะคะที่สะพานข้ามแม่น้ำแควกัน
อ่าฮะ อือฮึ
หลายคนอาจจะเคยไปแล้วแต่หลายคนอาจจะมองข้ามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นไปก็คือเจ้าแม่กวนอิมองค์ที่ใหญ่มากเลยค่ะสวยงาม
อืม ครับ อ่าฮะ ครับนี่ฮะก็เป็นเรื่องราวของเพชรพลอยนะอาจารย์เนาะ
นะคะนี่หินหินสวยมากเลย ใช่ค่ะ
ก็เอาไปช้อปปิ้งกันนะครับอย่างที่บอกนะครับบรรยากาศดี
ใช่ค่ะงามมากเลยนี่เป็นหินธรรมชาติแล้วใครจะซื้อติดไม้ติดมือกลับไปบ้านนะคะ
เดี๋ยวดูเสือหน่อย มีภาพเสือหรือเปล่ารอบนี้อยากเจอ
ค่ะแล้วก็มีอัญมณีแบบเป็นพลอยนะคะพลอยนี่ก็มาจากอำเภอบ่อพลอยนะสวยงามค่ะ
คือที่นี่ขึ้นขึ้นชื่อ
เนี่ยมีเสือด้วย
อันนั้นเสืออันนี้เสือ
เดี๋ยวเที่ยวหน้าให้คุณให้คุณชาติอุ้มนะคะเที่ยวหน้า
เดี๋ยวรอบหน้าผมไป เสือมันจะโตแล้วสิสามเดือนแล้วนะ
มันไม่ค่ะมันก็จะไม่โตมันก็โตเร็วนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไร คือ
<laughs>
มันเป็นไฮไลท์นะคะเดี๋ยวแฟนคลับจะได้แบบโอ้
ไปแล้วต้องอุ้มใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวต่างคนต่างโหวตเลยค่ะให้คุณชาติอุ้มเสือนะคะ
นี่ฮะก็เจ้าแม่กวนอิมที่ใหญ่ที่สุดนะครับสวย
ใช่ค่ะก็เดินข้ามไปหน่อยหรือบางคนบอกไม่อยากเดินข้ามก็นั่งรถไฟก็ได้นะคะข้ามไปไม่ต้องเดินนะคะก็ไปสักการะบูชาเจ้าแม่กวนอิมอยู่ฝั่งอนนู้นนะคะไม่ไกลมาก
อ่าฮะ สองวันนี้แน่นนะอาจารย์ผมว่ามีความสุขอะ
ใช่ค่ะ
เวลาคุ้มค่าทุกวินาที
ก็มาทานอาหารริมน้ำนะคะก็นะคะแล้วก็มาเที่ยวรถขึ้นรถไฟนะสนุกสนานมาทั้งครอบครัวบางคนก็นั่งเรือข้ามฟากนะคะก็แล้วแต่ตามอัธยาศัย
อืม ครับ อ่านะครับนี่คือเรื่องราวดีๆนะครับก็
นะคะ ค่ะ
สิบเอ็ด สิบสอง สิงหาคมนะครับพาคุณพ่อคุณแม่เที่ยวนะครับทำบุญนะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ ค่ะ เพราะหลายคนก็เป็นวันหยุดอยู่แล้วหลายคนก็คงจะไปทำบุญอยู่แล้วนะคะก็อยากจะให้มาทริปทัวร์บุญครั้งนี้เพราะว่าหนึ่งเลยคุณได้ทำทั้งทาน
อ่าอาจารย์ อือฮึ อืม
ได้รักษาศีลได้เจริญภาวนาและที่สำคัญเป็นไฮไลท์ที่ดิฉันไม่เคยทำที่ไหน
อืม
ก็คือ เปิดกรรมหรือสแกนกรรมสดๆในรถเลยเป็นวิทยาทานด้วย
สแกนกรรม บนรถทัวร์ โอ้เท่า
และได้ทุกคนด้วยค่ะที่ไปไม่ว่าไม่ไม่มีการลดหลั่น
ระวังนะ งานที่เมืองทองเนี่ยเดี๋ยวเขาจัดหนักนะเวิร์กพอยต์
อ๋อค่ะ
<laughs> คนเป็นหมื่น
ค่ะ
อาจารย์จะทำยังไงผมถามจริงก่อนปิดเบรก
อันนั้นอันนั้น มันมีเวลาบรรยายธรรมแค่หนึ่งชั่วโมงเขาให้เราทำอะไรก็ได้ดิฉันก็เลยสแกนกรรม
หมู่
ในหมื่นในหมื่นคนเนี่ยสแกนมาห้าคนเป็นวิธีแล้วก็แล้วก็บรรยายธรรมเป็นเกร็ดความรู้แบบกระชับจริงๆแล้วพูดธรรมะชั่วโมงหนึ่งแป๊บเดียวค่ะเพราะว่าบรรยายธรรมบ่อยนะที่ไปเขาเชิญไปหลายที่นะคะก็จะพูดสองชั่วโมงสามชั่วโมงแต่ที่นี่ก็เวลากระชับนิดนึงชั่วโมงเดียว
อ๋อ อ่าอ่าครับ ครับ ครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาตอบอีเมลแล้วก็เบรกสุดท้ายนะครับเขาบอกว่ามีแฟนคลับนะฮะตอนนี้ใน YouTube เราประมาณ
นะคะ ค่ะ เหรอคะ
สองแสน กว่าคนแล้วเขาบอกว่าอยากรู้ภารกิจไม่ใช่ภารกิจดิลิทกรรมนะภารกิจในแต่ละสัปดาห์
โอ้โหค่ะ น่าภาคภูมิใจมาก <laughs> ภารกิจ โอ้โหค่ะอยากรู้ว่าไปไหน
ไปไหนยังไงช่วยบอกหน่อยเผื่อหลายคนจะไปดักอ่านะครับเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกสักครู่ครับช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาตอบอีเมลครับ
อ๋อค่ะ